ໄປ
ໄປ
ປ້າຊິໄປໃສລູກ? ປ້າຊິເຂົ້າເອົາຜັກໄປຕູ້. ວ້າ ຜັກໄປໃສ່ລາບເປັດລາບໄກ່ກ່ອນ. ມາລູກ ແມ່ອຸ້ມເຂົ້າ. ແມ່ຈ່ອຍນີ້ຂຸດມ້ຽນປູກຜັກໄປຍັງ. ເບິ່ງແມ່ຊິຫຼົກຜັກໃຫ້ວາດກ່ອນເດີ້. ມາຫຼົກເອົາແມ່ລູກ. ພີ້ມາຫຼົກພີ້. ເອົາມາກະຕ່ານະ. ກະຕ່າມາໃສ່ແມ່. ຖື. ອູ້ ທ້ອງແມ່ຈ່ອຍຮ້ອງ. ທ້ອງຮ້ອງຫິວເຂົ້າ. ຫຼົກໂລດ ເບິດກະປູກໃໝ່ອີກ. ລູກນະ. ເອົາໃສ່ກະຖາງນ້ຳນີ້. ເອົາໄປໃສ່ກະຖາງນ້ຳສີຂາວນະ. ດຽວແມ່ຊິລ້າງ. ຖິ້ມລົງກະຖາງນະ ຖິ້ມລົງກະຖາງ. ນີ້ ຖິ້ມລົງຫັ້ນ. ກໍຊິຫຼົກເອົາເລີຍ. ເອົາໄປໃສ່ກະຖາງນະລູກ.
ເອົາມາໃຫ້ວາດ.
ເບິ່ງ ເບິ່ງ ແມ່ຊິເອົານີ້ອອກ. ເບິ່ງ ຫຍັບອີກ. ເອົາແມ່ກະຕ່າເຈົ້ານະ. ອູ້ ເຢັນເດ້. ເອົາມານະແມ່ກະຕ່ານະ ແມ່ຊິໃສ່ຜັກນະ.
เอามานะแม่ลูก เอามานะแม่ มาไว้ แม่ใส่ผักนี่ อ๋อ เย็นแท้นี่ โอ้ย ตู้เราสิฆ่าเป็ดสู่กินได้มื้อนี้ เอาผักหอมเปให้เราลาบใส่ลาบเป็ดกัน อีหยังลูก
น้ำมา
ฮะ
น้ำมา
เอามาได้ไหม ตีกระตา สิใส่ผักนี่ เอา จับ จับ สิ งาสิ เอา จับสองข้าง เออ นี่จะเอาผักใส่นี่ เอามาลูก
น้ำ
เอาไว้ได้แม่ มือเย็นนี่ไว้ เย็นเจี๊ยบเลยนี่ ไว้ มือแม่หนาวนี่ เอามา เอามาใส่ผักนะแม่ ตีลูกอะ ตีตา โอเค
เปียกเบิดเลย
อุ้ย เย็น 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 หดผักอีตู่ก่อน ตู้นี่ ไป
ชื่อนะ
สวัสดีค่ะก่อน บายดีก่อน เดี๋ยว โอ้ย เสื้อเปียกได้ลูก เสื้อเปียก เสื้องามเปียกเลยค่ะ แล้วห้องยังล่ะ ฮะ
ทางแม่จ่อย
แม่จ้อยนี่ขุด ยังบ่ทันแล้วครับ น้องไปหาอันซื้อเบี้ยหมากเล่นมื้อเช้านี่ก็บ่มีซ้ำ
ไปหมดแล้ว
บ่มีขายซ้ำ
อุ้ย น้ำ
มาพี่น้องเนาะ ออกต่ออยู่ข้างนอก
ฮ้อน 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 ฮ้อน
ฮ้อนเอามา กินไก่ใหญ่ แต่ว่านานี่ก็ คือสิบ่มุมปลาทูเก่านี่แหละ อีกคนสองตัวพอ เบิ่ง ไหม้แล้วจัก ฝาบาด ว้าย ไหม้เลย ไปแยง ไปแยง ไปม้วนลงก่อน จั่งนั้น จั่งอุ่นปิ้งไก่ ທຸຈ້າກ່ອນລູກ ສະບາຍດີກ່ອນ ສະບາຍດີງາມກ່ອນ. ໄຫ້ແທ້ ເຈົ້າຜູ້ດຽວກໍໄຫ້ແທ້. ໄຟຄືແຮງແທ້. ເຕົາໄໝ້ບໍ່ ມັນຈຸບໍ່? ລົມເຢັນໆ ໜາວໆ ບັນຍາກາດຜິງໄຟ ແລ້ວກໍຂາແຕກ ໜ້າແຕກ. <laughs> ໂອ້ຍ ສຽງໝົດແລ້ວລູກ. ຕົ້ມໄຟ ໄຟເຂົາເຈົ້າແກ່. ກິນບໍ່? ມັນຈັບໄດ້ ຢ່າໄປໄດ້ ໄປແມ່ໄດ້.
กินบ่
มีปลาทู
กินบ่ปิ้งไก่
มันจะปิ้งไก่
อืม
แม่
ตีห้าวไผ ตีห้าวไผ มาล่ำจำจำปอล่ำจำจำ
แม่
เอานั่งนะ นั่งลงกัน นั่งดีๆนั่งดีๆเบิ่งแม่สิพลิกปลาให้บ้าน โอ้ยเจ็บ เจ็บตีนแล้วบ้า
มาได้
มาบ่ใกล้เลยบ่ โอ้ย ให้กินยืงไปนั่นนั่นลูก แม่หยังตีแม่หยัง คืนนี้พอบุญซื้อปิ้งไก่มา กินบ่ปิ้งไก่
ไก่
สิกินแต่ปลานี่บ่ บ้าได้กินแต่ปลา กินบ่ปิ้งไก่ใหญ่ ปิ้งไก่เซโนพี่น้องเอ้ย นี่ อุ่นก่อน อุ่นก่อน อุ่นให้มันเหี่ยน จับนะเฮ้ย แม่สิพลิกให้ เหยียบไผ่นะ นี่นะไผ่นะ มันบาดออกนอกกันนี่นะ มันขุดมาแต่หน้าตู้นะ กินว่ามันจะมากิน มันเจียวเนี่ย มันนี่ละ พลิกเองนะวะ วะ
ไข่หมอแล้ว แม่ว่าวันนี้มีไข่หมอบ่
พอแล้ว พลิกไปพลิกมาหางดุดอ่ะ
หางดุด
ใส่ดิ เกือบใส่ดิ ใส่ดิ ยันเหยียบเศษนี่ อ่ะ เจ็บตีนคือแม่จ่อยได้ ใส่ลูก โอ้ ลมแท้ ลมอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สบายดีงามๆ ก่อน สบายดี สบายดี สบายดีป้าลุง ผิงไฟนำกันเด้อ ผิงไฟนำวาดเด้อ ผิงไฟเด้อ บาดหนาวมื้อนี้ เบิ่งแม่สิตรวจเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งกันเด้อ เบิ่งกัน อยากแย่วเด้อนี่น่ะ เกิดก่อน อยากตดเด้อนี่น่ะ เบิ่งสิตรวจมือหน่อย มีแต่อยากพรนี่นะ เบิ่งตรวจเบิ่งปากหน่อยนะ โอ้ย นี่นะ นี่นะ มีแต่อยากเว้า โอ้ย นี่นะ นี่
โอ้ย
ใหม่ปะชัว เบิ่ง เบิ่ง ตรวจมาอีกก่อน เบิ่งสิตรวจเบิ่งอีกก่อน อยากจุ๊บแม่จ่อยอันนี้นะ อยากจุ๊บแม่จ่อย หนาวบ่ หนาวบ่ มานั่งวางต้นไม้นี่พี่น้อง เบิ่งแม่ดึงใส่ เก็บผมใส่ ไฟไหม้เลยค่ะ กินบ่ตูดไก่ กินบ่นี่ นี่ ตูดไก่นี่ กินบ่ เป็นหยัง
กินแต่ปลา
กินแต่ปลา กินบ่ขาไก่ กินแต่ปลาอีกเด้
กินแต่ปลา
มันแซ่บบ่
แซ่บ
กินซุมื้อก็ได้ติ กินแต่ปลาแท้ ให้แม่คิดให้แม่แย้ม ปิ้งให้ลูกสาวหลานนี่ก่อน จึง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 เด้อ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  ชื่นใจเด้ มึงไงป้าลุงเห็นพุง เห็นพุง เห็นพุงหวาน พอมาแล้ว พอมาแล้ว นะ พ่อวาดมาแล้ว
พ่อวาดมาแล้ว
บอกป้าลุงนะแม่มาแล้วจ้ะ พ่อวาดนะ พ่อวาดยังบ่ตื่นบ่ หึ มาดอก วาดปลุกเด้อ บาดจ่งให้พ่ออยู่บ่นี่ ให้พ่อกินนำบ่ปลานี่ ให้ไผกินนำนี่ หึ แบ่งอยู่บ่ ฮะ แบ่งให้พ่อบุญกินนำอยู่บ่ เออ ให้พ่อบุญกินนำ แม่ได้ให้กินอยู่บ่
แม่หาด้วย
เอ้า แม่บ่ให้กิน ให้บ่ ให้แน่ ลูกบ่ให้กินนำนี่ ลูกบ่แพงแม่จ่อยบ่ คือให้แต่พ่อบุญกินแท้นี่นะ เบิ่งแม่จ่อยคือเจ็บตีนจุ้ยๆ แท้ ลงมานั่งอยู่ลุ่มสินะลูก บัดแม่จ่อยบ่ให้กิน เนื้อ ใส่ปาก ใส่ปากหน่อย ลืมแล้ว ใส่ปากไว้ เอานั่งนี่แหละ ใส่เกิบนะ ขึ้นมาเหยียบหนามคือแม่จ่อย แม่จ่อยยังเหยียบหนามจนว่านะ เจ็บจุ้ยๆ อยู่นี่ แม่สิพลิกปิ้งปลาให้ว่านี่นะ โอ้ย ไฟจนไหม้ ลูกว่าเอ้ย ปลาทูแล้วมันสินัวพี่น้องเนาะ ซี้นมันน่ะ ปลาทูอัน แต่ว่าบ่ได้นึ่งคืออยู่ในเมืองไทยอะพี่น้องเนาะ ปลาทูสดมาแต่เวียดนามพุ้นน่ะมั้ง ใหม่เลยน้องว่า ตายแต่เมืองนี่นะ ตามคือดื้ออยู่ นี่ กินบ่ก้นมัน อารมณ์ดีเด้นี่ ยิ้มตลอดเด้นี่ กินบ่ก้นไก่ กินไหม
กินก้นไหม
เออ กินบ่
ก้นไก่
ตูดไก่
ตูดไก่
<laughs> กินบ่
กินดอก
ว่าอะไรกินบ่ กินแล้วอารมณ์ดีอะ
แม่กินด้วยดีวะ
เออ กินแล้วอารมณ์ดี กินแล้วก็ยิ้มแฮด ยิ้มแฮด ยิ้มหมดมื้อหมดเว็น กินบ่ กินบ่ ฮะ กินแล้วก็ยิ้มเป้ยเป้ยได้ กินบ่ <laughs> ฮ้องป้าลุงมากินนำอยู่ ให้ป้าลุงกิน กิน กินตัวใด ให้ป้าลุงมากิน
ไม่
เอ้า บ่ให้บ่ ປາໄດ້ຈ້ະ ໂອ້ ປາຍັງແລ້ວແລ້ວ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ກິນດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂອງເພິ່ນມັກເດ້ນີ້ນັ້ນ.
ວ້າວ.
ປານິນກໍຫາກະຢາຕົ້ມມື້ວານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພໍດີກໍກິນປາທູອີກເລີຍ. ມີແຕ່ປາ ມີແຕ່ປາ ມີແຕ່ປາກັບໄຂ່ ໄຂ່ກັບປາ. <laughs> ຢ່າບາຍລູກ ຢ່າບາຍ ມືດຳເດ້ ມືດຳເດ້ ມືລູກຫຼ້າດຳເດ້. ເບິ່ງຊິໝົກມັນ ນີ້ ໝົກກ່ອນເດີ. ດຳຄືດື້ຈັກ. ໄປຄຸມຕິ ໄປຄຸມຜັກນະ ເອົາເດີ ລົກເປັນໄຫ້ລະ. ເອີ ແລ້ວກະໄອ້ຜັກກາດນ້ຳນອກນີ້ມາແບ່ງເອົາ ເອົາໄວ້ເຮືອນກຳໜຶ່ງ ໝາກແຕງໝາກເຕີງນະ ເອົາແບ່ງເອົາໂລດ. ຕອນນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປ ຍັງບໍ່ຈັກຈະໄປກໍໄປ ມັນດັງ ຈະບໍ່ໄປກໍແບ່ງໄມ້ກັນນີ້ເດີ. ງວກມາບັດນີ້ດິນຂີ້ດິນໂຊຍ ກະຄັກແລ້ວເຮັດແນວນີ້ ແລ້ວບັດໄປຈັບປາກິນນະຫະ. ໃຜຊິຈັບຂີ້ດິນໂລດ. ເຫັນບໍ່ຜັກກາດນອກນະ ບ້ານມຶງແນ່ມັນເຂົ້າເລັບເຈົ້ານະລູກ ເລັບດຳຄືດື້ຢູ່. ຢ່າອົມໄດ໋ ນອນເຂົ້າປາກເຈົ້າແທ້ໆ ວັນນີ້ຫະ ນອນຊິເຂົ້າທ້ອງເຈົ້າແຫຼະ. ດຽວຈຶ່ງໄປລ້າງ ດຽວຍັງໄປລ້າງ ດຽວກິນເຂົ້າແລ້ວແມ່ລ້າງໃຫ້. ດຽວອຸ່ນປີ້ງໄກ່ກ່ອນ.
บายไปทุกที่ไปลูกละ ขี้ดินเข้าเล็บมือแล้วบัด ตัวนอนอยู่ในหั้นน่ะ แล้วก็เฮ็ดให้วาดปวดท้องไหน เบิ่ง ดีใจบ่พ่อบุญมา ฮะ บ่ ดีใจแฮงบ่ บ่ดอก ฮะ จุ๊บอ่ะ จุ๊บ จุ๊บมาก่อน ขึ้นเลย ดื้อ ดื้อด้วย น่ะ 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 นั่งลง จะคุ้มไปหน้าตู้แล้ว เบิ่งหาชงมาคือเปื้อนแท้นะ หันหลังมาดู หันหลังมา แม่ปัน คุ้มสิไปหน้า คุ้มไปหน้าตู้เลย คุ้มสิไปรับเป็ดเลย เห็นบ่ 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 เอาคุ้มไป มันสอลูกบ่ ฮะ มาพี้ มาล้างมือพี้ไว้ แม่สิหาล้างมือไว้ มาล้างมือก่อนไป ได้บัดจกปากนะฮะ มาล้าง มาล้างไว้ เบิ่ง ดึงแขนเสื้อขึ้นก่อนลูก ดึงแขนเสื้อขึ้น เออ ข้างนั้นพ่อ เออ เก่ง เอา ล้าง ล้างดีๆ ล้างดีๆ อย่าเฮ็ดให้เปื้อนเสื้อเด้อ เออ ทุกคุก เออ คุกออกลูก คุกออก เบิ่งแม่เปลี่ยนน้ำใหม่ให้ก่อน อุ้ย เอาลูก ล้างมือ พอ โอ้ย หนาว ปะ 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 ซะเนาะ ป้าลุงเลยเนาะ โอ้ ตื่นเด้ <laughs> ตกใจเบิด ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อน ไปแล้ว สบายดีป้าลุง